สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องตำแหน่งงานหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในวงการแพทย์ นั่นก็คือเจ้าพนักงานรังสีการแพทย์ครับ ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้มาจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของกอบตเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าตามมาตรฐานนี้เนี่ยตำแหน่งนี้เขามีกี่ระดับกันแน่ แล้วแต่ละระดับนี่รับผิดชอบอะไรต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อต้องมีความรู้ความสามารถหรือว่าคุณสมบัติแบบไหน
ครับ เป้าหมายก็คืออยากให้เราเห็นภาพรวมๆของสายงานนี้ได้ชัดขึ้นนะครับ ตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลย ไปจนถึงระดับสูงสุดว่าเป็นยังไง บทบาทหน้าที่จริง ๆ เขาทำอะไรกันบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมระดับตำแหน่งก่อนเลยดีไหมครับ ในเอกสารบอกว่ามี สาม ระดับ คือปฏิบัติงานชำนาญงาน แล้วก็อาวุโส
ถูกต้องค่ะ มี สาม ระดับหลักๆ เลย ซึ่งหน้าที่หลักๆ ของทั้ง สาม ระดับนี้ก็คือ การปฏิบัติงานด้านรังสีวิทยานั่นเองค่ะ ก็จะครอบคลุมตั้งแต่การใช้เครื่องมือทางรังสี เพื่อช่วยวินิจฉัยโรค อย่างเช่นเครื่องเอ็กซเรย์ที่เราคุ้นเคยกันดี หรือเอ่อ ซี ที สแกนที่ให้ภาพละเอียดละเอียด แล้วก็มี เอ็ม อาร์ ไอ ที่จะเก่งเรื่องเนื้อเยื่ออ่อน หรืออัลตราซาวด์ก็ด้วยนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการใช้รังสีเพื่อการรักษาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือไม่ได้มีแค่ถ่ายภาพแต่มีเรื่องการรักษาด้วย แล้วนอกจากเรื่องใช้เครื่องมือมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ยังรวมไปถึงการเตรียมผู้ป่วยก่อนที่จะตรวจหรือก่อนรับการรักษา แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆเลย คือการดูแลความปลอดภัยทางรังสี อันนี้สำคัญทั้งกับผู้ป่วยเองแล้วก็เอ่อตัวเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับสำคัญมากจริง
ค่ะ แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพให้ได้ตามมาตรฐาน มีการบำรุงรักษาเครื่องมือเบื้องต้น แล้วก็แน่นอนการบันทึกข้อมูล การรายงานผล อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในกระบวนการรักษาเลยค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมนะครับ ทีนี้ความแตกต่างในหน้าที่ของแต่ละระดับล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นระดับเริ่มต้นคือระดับปฏิบัติงาน อันนี้ก็จะเหมือนเป็นเอ่อด่านหน้าเลยค่ะ เน้นทำงานพื้นฐาน ทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดไว้ชัดเจน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของหัวหน้า หรือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่า เช่นแบบถ่ายภาพรังสีทั่วไป เตรียมผู้ป่วย จัดเตรียมอุปกรณ์ หรือตรวจคุณภาพเบื้องต้น บันทึกข้อมูลตามระบบไป
อ๋อ แสดงว่าระดับนี้คือ คนที่เราๆท่านๆ น่าจะเจอหน้าบ่อยสุดเวลาไปโรงพยาบาล ไปแผนกรังสี แล้วพอขยับขึ้นมาเป็นระดับชำนาญงานล่ะครับ อันนี้ความรับผิดชอบต่างไปเยอะไหมครับ
ก็ต่างไปพอสมควรเลยค่ะ ระดับชำนาญงานเนี่ยต้องอาศัยทั้งประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่มากขึ้น ต้องสามารถจัดการเคสที่มันซับซ้อนกว่าเดิมได้ แล้วก็อาจจะต้องเอ่อช่วยสอนงานน้องๆในทีมให้คำแนะนำได้ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาเครื่องมือเบื้องต้นได้เอง รวมถึงต้องคอยตรวจสอบงานให้มันได้ตามมาตรฐานด้วยค่ะ
ครับผม
ตรงนี้พวกทักษะเรื่องการสั่งสมความเชี่ยวชาญ การสื่อสารให้ความรู้ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วระดับสูงสุดระดับอาวุโสล่ะครับ บทบาทเป็นยังไงครับ
ระดับอาวุโสนี่คือขั้นที่ต้องใช้ประสบการณ์สูงมากๆแล้วค่ะ จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในเคสที่ซับซ้อนมากๆ หรือว่าปัญหายากๆที่เข้ามา อาจจะต้องวางแผนงาน กำกับดูแล ให้คำปรึกษาทั้งในทีมตัวเอง หรืออาจจะหน่วยงานอื่นด้วย
โอ้ฟังดูความรับผิดชอบสูงมาก
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้ามีปัญหาใหญ่ ๆ เกิดขึ้นกับเครื่องมือ หรือเจอเคสที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย คนที่จะเข้ามาช่วยวางแผนแก้ปัญหาก็คือระดับอาวุโสนี่แหละค่ะ บางทีก็อาจจะรวมถึงการริเริ่มพัฒนากระบวนการทำงานใหม่ ๆ ให้ดีขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วความรับผิดชอบนี้เพิ่มขึ้นตามลำดับขั้นชัดเจนเลยนะครับ และในส่วนของคุณสมบัติล่ะครับ ถ้าจะเข้ามาทำงานตรงนี้ ต้องมีพื้นฐานยังไงบ้าง
เรื่องวุฒิการศึกษานี้สำคัญเลยค่ะ หลักๆ เลยคือต้องจบต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช นะคะ หรือวุฒิอื่นที่เทียบเท่าในสาขาเอ่อรังสีเทคนิคโดยตรง หรือสาขาอื่นที่กพ กคส หรือกอบต เขารับรอง
ครับผม
ส่วนระดับที่สูงขึ้นไปอย่างชำนาญงานหรืออาวุโส ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ เช่น อาจจะ สี่ถึงหก ปีสำหรับชำนาญงาน หรือถ้าจะเป็นอาวุโสก็ต้องมีประสบการณ์ในระดับชำนาญงานมาก่อนอย่างน้อยสัก หก ปี ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ พอทราบเรื่องวุฒิกับประสบการณ์แล้ว อีกเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วจริง ๆ ต้องมีความรู้ความสามารถอะไรบ้างครับ ในการทำงานตำแหน่งนี้
ความรู้ที่จำเป็นก็แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับงานโดยตรงเลยค่ะ พวกหลักการทางรังสี ฟิสิกส์รังสี ความปลอดภัยทางรังสี อันนี้ย้ำตลอดเลยว่าสำคัญ แล้วก็ความรู้เรื่องกายวิภาคศาสตร์ศาสตร์ เทคนิคการถ่ายภาพหรือการรักษาด้วยรังสีแบบต่างๆ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงด้วย
อ๋อเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็อาจจะเกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรในหน่วยงานให้มันคุ้มค่า ให้มีเหตุมีผล ใช้ของอย่างรู้คุณค่า ประมาณนั้นค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากความรู้เฉพาะทางแล้ว พวกทักษะอื่นๆล่ะครับสำคัญเหมือนกันไหม บางคนอาจจะนึกว่าเป็นงานเทคนิคอย่างเดียว
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วงานนี้ต้องทำงานกับคนเยอะ แล้วก็ข้อมูลเยอะด้วย ทักษะอย่างการใช้คอมพิวเตอร์นี่จำเป็นอยู่แล้ว การประสานงานกับแผนกต่างๆ ทั้งทีมแพทย์ พยาบาล อันนี้สำคัญมากในโรงพยาบาล
ครับ จริงด้วย
การจัดการข้อมูลให้เป็นระบบ การสื่อสารอธิบายให้ผู้ป่วยเข้าใจ คลายกังวล อันนี้ก็จำเป็นมาก ส่วนด้านพฤติกรรม หรือที่เขาเรียกว่าสมรรถนะนะคะ ก็เน้นหลายอย่างเลย ทั้งการมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการทำงาน การบริการที่ดี การพัฒนาตัวเองให้เชี่ยวชาญอยู่เสมอ การยึดมั่นในจริยธรรมความถูกต้อง แล้วก็ต้องเข้าใจระบบงานขององค์กรด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วต้องรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งความรู้เชิงเทคนิค ทักษะการทำงานกับคนอื่น แล้วก็เรื่องคุณธรรมจริยธรรมด้วย
สรุปได้ว่าเจ้าพนักงานรังสีการแพทย์นี่มีบทบาทสำคัญมากๆค่ะ ตั้งแต่งานพื้นฐานไปจนถึงการบริหารจัดการที่ซับซ้อนในระดับสูงๆ เป็นเส้นทางอาชีพที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจริง ๆ ทั้งความรู้ ทักษะ แล้วก็เรื่องใจบริการด้วยค่ะ
ครับ สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างการทำงานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ กับการดูแลผู้ป่วยโดยตรง ที่ต้องใช้ความใส่ใจในรายละเอียด ความปลอดภัย แล้วก็ยังต้องเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะ ในยุคที่เทคโนโลยีการถ่ายภาพทางการแพทย์ หรือแม้แต่เทคนิคการฉายรังสีเนี่ย มันพัฒนาไปเร็วมากๆเลย ลองนึกภาพดูว่าในอนาคตอันใกล้นี้ บทบาทหน้าที่หรือทักษะที่จำเป็นสำหรับเจ้าพนักงานรังสีการแพทย์เนี่ยจะเปลี่ยนไปขนาดไหน เขาอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเอ่อ เอ ไอ มากขึ้นไหม หรือเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลภาพทางการแพทย์ที่มันซับซ้อนขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ในอนาคตของสายงานนี้